สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรเมย์ เภสัชกรหญิง Mewadee Reowilaisuk ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ยา สินค้าสุขภาพและความงาม Health and Beauty อาหารเสริม เครื่องสำอาง สมุนไพร ใครๆก็ชอบคิดว่าทำงานด้านสายวิชาการแล้วลุคต้องดูดุ ดูเนียบ ดูเรียบร้อยอย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ เมย์สนุกกับการใช้ชีวิตในรูปแบบของเมย์เสมอ และพร้อมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ พาตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ทำให้เมย์รู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรที่ปรึกษาองค์กร หรือจะเป็นงานพิธีกร ผู้ดำเนินรายการวิทยุโทรทัศน์ เพราะเมย์เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถหลากหลาย เป็น all in one ได้ในคนเดียวค่ะ เมย์พร้อมเต็มที่กับทุกคน และพร้อมเต็มที่กับทุกงาน หากคุณสนใจอยากได้พิธีกร ผู้ดำเนินรายการ ที่ปรึกษาองค์กร อย่าลืมคิดถึง All in May นะคะ
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน จากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับรายการ ชมรมคนรักครอบครัว by ดอกเตอร์ May Family Lovers by ดอกเตอร์ May
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชมรมคนรักครอบครัว by ดอกเตอร์ May Family Lovers by ดอกเตอร์ May รายการที่ส่งเสริมการใช้เวลาอันมีค่าร่วมกันของครอบครัว ผ่านการเดินทางกินเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ Mewadee Reowilaisuk รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ ดูแลคุณผู้ฟังในนามของอนุกรรมการสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ วันนี้นะคะ มาชวนคุยจากสภาพของปัญหาที่มีคนถามไถ่กันมาหลายครอบครัวเลยค่ะ นั่นคือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว เอ๊ะ ในเมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว แล้วทางออกที่ลงตัวจะต้องหยิบเรื่องใดมาสนทนากันล่ะคะ คุณผู้ฟังมีแนวคิดยังไงบ้างคะ มีแนวคิดอย่างไรส่งข้อความนะคะ มาร่วมสนทนากันได้กับหมอเมย์นะคะ เรื่องของความขัดแย้งก็ต้องแก้ด้วยการสร้างสันติภาพ เห็นด้วยไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เมย์จึงชวนคุยนะคะ เรื่องของการสร้างสันติภาพจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และก็มีแนวทางหนึ่งที่เราใช้พื้นฐานของการสร้างความเสมอภาคขึ้นมา เห็นด้วยไหมคะว่าถ้าเกิดความเสมอภาค ปัญหาความขัดแย้งจะลดลง ถ้ามีความเสมอภาคจะเกิดสันติภาพขึ้นได้ ไม่ว่าจะในครอบครัว ในสังคม ในประเทศ หรือในโลกของเราใบนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เมย์ชวนคุณผู้ฟังที่รักนะคะ ติดตามรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพครอบครัวเช่นเคยแน่นอนนะคะ เอ่อ เนื่องในวันสันติภาพสากล หรือเราใช้คำว่า International Day of Peace ค่ะ เป็นวันที่ การรณรงค์เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ในการสร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ เมย์ก็ได้เข้าไปร่วมทำเวิร์กช็อปในวันสันติภาพสากลด้วยนะคะ ในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ องค์กรโรตารี่ ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารี่สากลนะคะ ก็เป็นหนึ่งฟันเฟืองที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น เมื่อเกิดความเสมอภาคนะคะ ในการทำเวิร์กช็อปแล้วก็เราเรียกว่าระดมสมองนะคะ เช่นกันวันนี้เมย์ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังมาระดมสมองนะคะ ส่งความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรือมีแนวทางอย่างไรในครอบครัวของคุณผู้ฟังที่รักนะ ในการสร้างสันติภาพ ก็ส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ช่องทางส่งข้อความนะคะ ก็จะมีทาง Facebook Live ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด อาหารสมองของทุกเจนค่ะ รวมถึง Facebook ของรายการชมรมคนรักครอบครัว Family Lovers by DrMay ด้วยนะคะ ค่ะ Peace comes with equity ซึ่งเมื่อก่อนเราจะมีคำว่า equality และ equity เอ๊ะ มันเหมือนกันหรือต่างกันไหมคะ นะ จะมีคำว่าความเสมอภาค แต่ความเสมอภาคเนี่ย สมัยก่อนก็จะนึกถึงความเท่าเทียม เช่น ต้องเหมือนกัน ต้องเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใส่เสื้อก็ต้องใส่เสื้อสีเดียวกัน สีแดง สีเหลือง สีขาว หรือตอนนี้นะคะ ถ้าใครรับชมอยู่ก็จะเห็นเมย์ใส่สูทสมาคม นักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ หรือ สวทท สีประจำ สวทท ก็คือสีม่วง เช่นเดียวกับของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์ เราก็ใช้สีม่วงเช่นกันนะคะ เอ่อ ความเสมอภาคเนี่ย ถ้าเอาตัววัดหรือตัวตัดสิน ก็มักจะบอกว่าเท่าหรือไม่เท่า เหมือนหรือไม่เหมือน มีความแตกต่าง มีความไม่เท่าเทียม หรือบอกว่าไม่แฟร์ ไม่เสมอภาคกัน ลองคิดดูสิคะว่า พอภาพใหญ่ๆในระดับ การมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องร่วมกันเช่นในสังคม ก็จะมองเห็นว่าความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยคือความเหลื่อมล้ำ ความไม่เสมอภาค ก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น อันนี้เป็นสัจธรรมนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าแบบของเราเนี่ยถูกต้อง แบบที่เราทำเนี่ยคนอื่นควรจะชอบเหมือนเหมือนกับเรา หรือคนอื่นที่ ได้อะไรมากกว่าเรา ได้คนละแบบกับเรา แล้วมีคน ตื่นเต้น ชื่นชม ยกย่อง ก็อาจจะรู้สึกว่า แม้เราเนี่ยถูกมองข้ามไป ตัวเราถูกด้อยค่า หรือนำเอาความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ มาเป็นตัวตัดสิน ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมฉันได้น้อยกว่าเธอ ทำไมเธอได้มากกว่าฉัน นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของการคิด แล้วเกิดความแตกแยก ความขัดแย้ง ดังนั้นลองคิดดูสิคะว่าถ้าย้อนกลับไปเหมือน back to basic นะคะ คือมองกลับไปถึงจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ คือเราจะเรียกว่าดี ความไม่เท่าเทียมกัน หรือความไม่เสมอภาคกันเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้ค่ะ คือมันต้องเป็นการยอมรับความแตกต่าง และยอมรับความจริง นะคะ ความจริงในสิ่งที่เป็นไป ความจริงในสิ่งที่เป็นอยู่ ความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ พิจารณาด้วยความเข้าอกเข้าใจ ว่าบริบทในแต่ละเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว มีพื้นฐานความเป็นจริงที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเราเนี่ย ยึดติดกับสิ่งที่เป็นอัตตาของตัวเอง เราก็มักจะตัดสินคนอื่น โดยมีอคติ นี่ก็เป็นที่มาของการวัดสิ่งที่ไม่เท่าเทียมกันค่ะ ความรู้สึกว่าไม่เท่าเทียมกัน แล้วก็ไม่ยอมรับนะคะ ความรู้สึกนี้ก็จะทำให้เกิดการแตกแยก เกิดความขัดแย้ง เกิดการพยายามจะเอาชนะ เกิดการรู้สึก ต้องทำลายล้างกัน เกิดความรู้สึกต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพ่ายแพ้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ตามมาด้วยการบาดเจ็บ ล้มตาย หรือสงครามนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าภาพใหญ่ในระดับโลกเนี่ย แล้วเกิดสงครามไม่ยอมกัน ล้มตายสูญเสีย ก็คงเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปรารถนานะคะ เมย์เองเนี่ยสร้างรายการชมรมคนรักครอบครัว by ดอกเตอร์เมย์ ก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะคะ ในหน่วยเล็กๆเริ่มต้นนั่นก็คือครอบครัวค่ะ คนในครอบครัวเนี่ยประกอบไปด้วยคนหลายวัยนะคะ บางคนก็มีพื้นฐานการศึกษาในรูปแบบต่างๆกัน มีคนยุคเดิมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มีคนยุคผู้สูงอายุในบ้าน คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ซึ่งท่านก็อย่าลืมนะ เป็น เบบี้บูมเมอร์ นะคะ ผ่านยุคของสงครามมาก็มีค่ะ เคยผ่านวิกฤตชีวิต ทำให้เขาเนี่ยมีภูมิหลังบางอย่างที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ็บปวดกับอดีตค่ะ อดีตที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้าใจ อดีตที่เป็นบาดแผลที่รู้สึกยังฝังใจ บางคนเสียคนที่รักในครอบครัวไปค่ะ ก็เกิดความรู้สึกว่า แหม มันเจ็บปวดรวดร้าวทุกครั้งที่นึกถึงนะคะ แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบสมาชิกในครอบครัวยกตัวอย่างเช่น พี่น้องนะคะ พี่คนโต ลูกคนกลาง น้องคนเล็ก ทำไมได้รับการดูแลที่ไม่เท่ากัน บางครอบครัวเนี่ย เอ่อ พี่คนโตต้องเสียสละ ได้เรียนหนังสือน้อยกว่า เพื่อมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน เพื่อเสียสละให้สมาชิกคนอื่นๆได้สุขสบาย ได้รับการศึกษาที่ดี บางครอบครัวมีรายได้จำกัดนะคะ ต้องดิ้นรน ทำมาหากิน ประกอบอาชีพ ก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เดินทางไปเรียนหนังสือได้ เหมือนกับครอบครัวที่มีฐานะ ก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ฟังที่รัก การที่ได้โอกาสในการทำงานหนักกว่าผู้อื่น การที่ได้โอกาสสร้างประสบการณ์ในชีวิตนะคะ ประกอบอาชีพหลากหลายมากกว่าคนอื่น เป็นภูมิคุ้มกันในชีวิตที่ดีมากๆเลยค่ะ หลายคนบอกว่าเมื่อแก่ตัวลง อายุมากขึ้น ที่ทำเป็นทุกอย่าง ที่สู้ชีวิตได้ทุกอย่าง ที่ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นได้ทุกๆอย่าง ก็เป็นเพราะว่าเขาน่ะได้รับการปลูกฝัง ได้รับโอกาสในการสร้างประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ทำให้ในบั้นปลายชีวิตเนี่ยสามารถที่จะเข้มแข็งอดทน ต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มากระทบ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยนะ เราเนี่ยทำไมต้องมาเผชิญชีวิตแบบนี้ ทำไมเราจะต้องมาเจอชะตากรรมที่เสียเปรียบคนอื่นแบบนี้ ความรู้สึกเหล่านี้อยากจะให้มองข้ามไปค่ะ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นความเสมอภาคได้ ด้วยการมองให้รอบด้าน เปิดใจให้เข้าใจผู้อื่น ยอมในสิ่งที่เราไม่ได้รับความเดือดร้อน ลดอัตราความเป็นตัวตนของเราลงนะคะ ทำลายกำแพงที่ขวางกั้นความรู้สึก ที่มันเรียกว่าเก็บกักความทุกข์อยู่ในใจ เมื่อเราเองเนี่ยเปิดใจ แล้วก็ยอมรับได้ว่าความเท่าเทียมกันเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราไม่พยายามตัดสินนะคะ เราสร้างความสุขได้ด้วยปัจจุบันขณะ เราสร้างความสุขได้ด้วยสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริง เราพอใจในสิ่งที่ได้รับ และเราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยถูกด้อยค่านะคะ การชื่นชมยกย่องหรือยินดีกับผู้ที่ได้รับความสำเร็จ ได้รับโชคลาภ ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ เราก็ต้องยินดีกับเขานะคะ เช่น คนในครอบครัวประสบความสำเร็จ สำเร็จการศึกษา พี่น้องได้รับความสำเร็จในชีวิต ทุกคนต้องชื่นชมยินดีค่ะ อย่าเอามาเป็นข้อด้อยค่าตัวเอง อย่าเอามาเป็นข้อให้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง อันนี้ก็เป็นการสร้างบรรทัดฐานในการสร้างความเสมอภาคในครอบครัวนะคะ ความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักสังคมวิทยาค่ะ ว่าคอนเซปต์หลักๆแล้วเนี่ย ความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคคืออะไร มีประโยคนึงที่บอกว่าการที่ทุกคนในสังคมสามารถเข้าถึงโอกาสและได้รับผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับอย่างเท่าๆกัน ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าความเท่าเทียม ความเสมอภาคเป็นภาวะของสังคมในอุดมคติที่หลายคนมุ่งหวังให้เกิดขึ้น แต่จะเป็นจริงได้หรือ นั่นก็เป็นสิ่งที่จะต้องตามหาคำตอบต่อไป แต่สำหรับหมอเมย์เองเนี่ย เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเราไม่พยายามตัดสินตนเองและตัดสินผู้อื่น แบบอคติ เราก็จะเข้าอกเข้าใจผู้คน เราก็จะเข้าอกเข้าใจชีวิต และอย่าลืมนะคะว่ามีข้อหนึ่งค่ะในการที่เมย์ได้รับคำตอบจากการทำเวิร์กช็อปในวันสันติภาพสากลปี สองพันยี่สิบสาม นี้ คืออะไรทราบไหมคะคุณผู้ฟัง มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะที่เข้ามาร่วมเวิร์กช็อปด้วยกันในครั้งนี้ เราล้อมวงเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ให้แบ่งปันประสบการณ์ในชีวิตที่ว่าอะไรล่ะที่เคยเกิดบาดแผลในความไม่เท่าเทียมกันอะไรล่ะที่เรารู้สึกว่ามันคือการสร้างความเสมอภาคให้กับชีวิตและครอบครัวของเราได้ มีท่านหนึ่งตอบว่า เขาไม่รู้อะค่ะว่าเขาจะต้องทำอะไรให้เกิดความเสมอภาค เขาไม่รู้และไม่เข้าใจว่าการสร้างสันติภาพคือยังไงหรอคือทำอะไร เขาก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร เป็นการอยู่เฉยๆหยุดนิ่งหรือสงบนิ่ง คุณผู้ฟังลองสังเกตในครอบครัวของเราสิคะว่าบ่อยครั้งนะคะ ที่เราอยู่เฉยๆ สงบนิ่งนะคะ บางทีภาษาพระก็จะเรียกว่าปิดวาจานะ แต่ไม่อาจจะไม่ถึงกับปิดหูปิดตาปิดปากนะอันนั้นบางกรณีถ้าจำเป็น ก็กลับค้นพบว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟัง เมย์ได้เจอว่าการอยู่เฉยๆนะ อ่าแต่ไม่ใช่การละเลยหรือนิ่งเฉยหรือเพิกเฉยนะ การอยู่นิ่งเพื่อลดการปะทะ ลดความขัดแย้ง ลดลดการโต้เถียงนะคะก็สร้างสันติภาพสร้างสันติสุขในครอบครัวได้ หลายครั้งเราไม่ต้องพูดนะแล้วเราก็ใช้การฟังนะคะ เราใช้การสนทนากันแบบมีความสุขนะคะเออทำให้วันนั้นเรานึกถึงเพลงด้วยค่ะก็มีอยู่สองเพลงนะเออวันนี้เดี๋ยวเราอาจจะเปิดกันช่วงท้ายก่อนจบรายการนะคะเดี๋ยวฝากทีมงานลองดูให้หน่อยก็คือเพลง Heal the World นะอ่ามาสร้างสันติภาพของโลกด้วยการรักษาโลกของเราใบนี้ให้ไม่เกิดความขัดแย้ง ให้มีความเสมอภาคให้เท่าเทียมกันให้ทุกคนรักกันมีท่านหนึ่งตอบว่าการสร้างสันติภาพก็คือการสร้างความรัก ถ้าเรารักผู้อื่นได้ก่อนเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่ขัดแย้งเราจะไม่ปะทะเราจะไม่โต้ตอบเราจะไม่เอาเปรียบเขา แต่ตัวเราเองเนี่ยต้องรักตัวเราก่อนด้วยนะคะคุณผู้ฟังที่รัก เมย์เคยเจอหลายคนก็รู้สึกว่า เอ่อโดยเฉพาะผู้ป่วยนะคะต้องเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าบางคนรู้สึกว่า เราเศร้านะหรือว่าเสียใจในโชคชะตาทำไมเราจะต้องไม่สบายเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแบบนี้ ก็ทำให้รู้สึกจิตใจเนี่ยห่อเหี่ยวรู้สึกว่าไม่เกิดความเสมอภาคในชีวิต ทำไม เกิดการถูกทำร้ายบาดเจ็บ อ่า ก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา อันเนี้ยมันก็จะวนกลับมาเป็นความทุกข์ในจิตใจ ด้วยการรู้สึกตัดสิน แล้วก็ เกิดความไม่เท่าเทียม บอกว่าเราไม่ได้รับความเสมอภาค เช่น คนจนบอกว่าไม่ได้รับยาดีๆ ยาแพงๆ การบริการราคาสูง จากโรงพยาบาลเอกชนราคาแพง ก็ต้องบอกว่าเราพูดแบบนั้นไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะนี่แหละค่ะ คือ equity equity นะคะ หรือความเสมอภาค ทำอยากให้ผู้ผู้ฟังที่รักเข้าใจว่า การเสมอภาคคือการได้รับนะคะ สิ่งที่ ควรค่าแก่เรา นะคะ ตามกำลังของเรา ด้วยความรู้สึกพึงพอใจแบบของเรา นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามี ให้ได้เท่าไหร่ เราให้ในสิ่งที่เรารู้สึกสบายใจ ให้ในสิ่งที่เรามีความสุข สร้างความสันติสุขให้ตัวเราเอง ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบหรือตัดสินกับคนอื่น บางคนเขามีฐานะ มีน้ำใจมาก ก็ให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างงานบุญ งานที่ช่วยเหลือ บางคนก็ถูกขอให้ช่วย ช่วยมาก ก็รู้สึกเครียดกดดันตัวเอง ว่าทำไมเราช่วยเขาไม่ได้ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะไปสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง เราก็จะต้องลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะ หรือในครอบครัว อย่าไปคิดว่า โอ้โห คนอื่นเขาทำแบบนี้ก็ต้องแห่ไปทำตามเขา เหมือนเป็นแฟชั่น เหมือนเป็น เอ่อ เอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาตัดสินตัวเองนะคะ ก็เนี่ยมักจะเกิดความแตกแยกหรือความขัดแย้ง ตั้งแต่พื้นฐานครอบครัว เพราะว่า อ๋อ ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ ทำไมฉันทำแบบนี้ไม่ได้ล่ะ ก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกว้างๆนะคะ อย่างการดูแลสุขภาพเองนะ เมย์อยู่ใน เอ่อ เภสัชชุมชน ร้านยาก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ได้ดูแลผู้คนทุกระดับ ต้องบอกได้เลยนะว่าการให้บริการของหมอของเภสัชนะ อยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคอย่างแท้จริงค่ะ คือยาเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนี่โชคดีมากๆเลยนะคะ มีตั้งแต่ของราคาถูก ราคาย่อมเยา ประชาชนทั่วไปทุกคนเข้าถึงได้ และของพรีเมียมเราใช้คำนี้เลยนะ พรีเมียม บางอย่างเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศ ก็มีราคาอีกระดับหนึ่ง เราก็ไม่ได้พูดว่าของถูกหรือของแพงดีกว่ากัน แต่เราบอกว่าของแต่ละชนิดมันมีราคาของตัวมันเอง มีบริบทมีความเหมาะสมที่แพทย์หรือเภสัชกรจะเลือกนะคะให้กับคุณผู้ฟังที่รักนะให้กับคนไข้ของเขาตามความเหมาะสมและที่สำคัญแน่นอนต้องตามกำลัง บางเรื่องดูความสะดวกด้วยค่ะในการใช้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปบอกว่าไอ้ข้อจำกัดทางฐานะข้อจำกัดทางกายข้อจำกัดทางภูมิลำเนาถิ่นฐานเดี๋ยวนี้ปัจจุบันสร้างความเสมอภาคสร้างความเท่าเทียมได้ง่ายมากเลยนะคะเพราะมีเรื่องของระบบธุรกิจระบบโลจิสติกขนส่งเข้าถึงได้ทุกๆที่หลายแห่งก็เนี่ยเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นนะคะมีการจัดส่งนะคะเรื่องของสิ่งดูแลสุขภาพหรือการผ่าตัดทางไกลก็มีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้ผู้ที่อยู่ห่างไกลผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยมีหมอใหญ่เข้าไปช่วยเหลือดูแลทุกๆท่านได้นะคะ เรามองทุกๆอย่างในสังคมให้เป็นแบบเขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรมหรือ multicultural society สังคมเนี่ยมันมีความหลากหลายค่ะ จะให้ทุกคนมาเหมือนกันเท่ากันบางครั้งทำไม่ได้หรือทำได้ยากเพราะบริบทแตกต่างกันก็ต้องเข้าใจว่ามีวัฒนธรรมมีสังคมที่แตกต่างกันนะคะคุณผู้ฟัง ยกตัวอย่างนะคะเช่นวันนั้นเรามีการพูดถึงคนชายขอบ แหมวันสันติภาพสากลก็ต้องนึกถึงคนทั่วโลกนะคะ คนชายขอบเนี่ยเป็นบุคคลที่มีข้อจำกัดทางด้านความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆค่ะ มีคนกลุ่มน้อยที่ไม่ได้หลอมรวมอัตลักษณ์ของตนเป็นหนึ่งเดียวกับบรรทัดฐานของค่านิยมหลักของสังคมที่อยู่ ก็ถูกแบ่งแยกไปเป็น คนต่างถิ่นอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะได้รับความไม่เท่าเทียมกันก็นำไปสู่การเลือกปฏิบัติละเลยหรือเพิกเฉยต่อกลุ่มต่างๆทีนี้โดยหลักมนุษยชนนะคะหรือมนุษยธรรมนะคะโดยเฉพาะอย่างการแพทย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราต้องปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันนะคะคือทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันก็จะมองข้ามหรือไม่ช่วยเหลือเขาไม่ได้นะคะอย่างยกตัวอย่างใครเจ็บป่วยเข้ามาที่เภสัชชุมชนนะหมอไม่ดูแลก็ต้องบอกว่าเออช่วยเหลือกัน เต็มที่แต่บางคนรายได้น้อยจริงๆนี่หมอต้องแทบจะรักษาให้ฟรีนะ <laughs> หรือว่าต้องช่วยเหลือเขานะคะให้หายจากความเจ็บป่วยเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะ ส่งไปยังสถานพยาบาลที่ดูแลรักษาเขาได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเราหลีกเลี่ยงความไม่เท่าเทียมกันพวกนี้ พอเรามองเข้าไปในบริบททางสังคมวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆก็จะเริ่มเข้าใจ ว่าความไม่เท่าเทียมกัน inequality นะคะ หรือความเหลื่อมล้ำ มันเกิดขึ้นได้เป็นปกติธรรมดานะคะ อย่าไปคิดว่าความไม่เหลื่อมล้ำ มันจะเป็น เอ่อ สิ่งที่ทำได้ในทุกๆบริบทหรือสังคม แต่ให้เปลี่ยนเปิดใจมองให้กว้างขึ้น เข้าใจผู้คนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง อะไรบางอย่างนะ ที่บอกแล้วว่าลดการปะทะเนี่ยดีที่สุดนะ ถ้ามันชนกันปะทะกันเกิดความรุนแรง ท้ายที่สุดเนี่ยสงครามเกิดแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวนะ ที่มักจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตบานปลายนะ ก็เห็นอยู่มาบ่อยๆนะคะ หรือ เอ่อ การเขาเรียกว่าพยายามใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะ สมัยนี้ก็ต้องระวัง คือเอามาเป็นอาวุธในการสร้างสงครามนะคะ หมอเมย์ก็เพิ่งจบหลักสูตรนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ นักบริหารนะคะ การใช้จิตวิทยาทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย เพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่อเข้าใจ เพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง และอยากจะฝากเรื่องของเพื่อสร้างสันติภาพด้วยค่ะ คุณผู้ฟังที่รัก เมื่อเรายอมรับ ความแตกต่าง ยอมรับความหลากหลาย สนับสนุนตามกำลังของเรา ให้โอกาสแก่ตนเอง ให้โอกาสแก่เพื่อนมนุษย์ ให้โอกาสคนในครอบครัว ให้โอกาสคนในสังคม มองหาความเท่าเทียม ดำรงไว้ซึ่งความเสมอภาคจากหัวใจของเราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะทำให้ความขัดแย้งลดลง สันติภาพเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ อย่างง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ Peace be with you and equity comes with a heart อยากฝากให้แบ่งปันความรักนะคะ ให้กับทุกๆคน ถ้าศาสนาคริสต์นะ จำได้ประโยคนึงบอกว่า ถ้าคุณรักได้แม้กระทั่งศัตรูของคุณนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ คุณก็จะไม่เกิดความขัดแย้ง แล้วก็อยากให้ผู้นำครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเป็นตัวแบบที่ดีให้กับคนในบ้านนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านอยู่ด้วยความสงบสุข ไม่ขัดแย้ง เนี่ยดูแลใส่ใจ ดูแลสุขภาพกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะคะ ทำอะไรคิดอะไรไม่ออกนะ แสดงความรักก็คือดูแลสุขภาพของคนในบ้านเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่สร้างความรักได้ง่ายสุด ลองนึกดูนะว่าถ้ากลับถึงบ้านนะคะ ถ้าเป็นคุณสามีภรรยานะ เอาน้ำมาให้ดื่มให้ชื่นใจนะคะ เอาของบำรุงสุขภาพนะคะ มาดูแลกัน รู้สึกยังไงคะ รู้สึกดีใจค่ะ นี่หมอเมย์เพิ่งเอาขนมไหว้พระจันทร์ให้คุณพ่อนะคะ ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ดีใจมาก แล้วก็ดีใจที่ลูกหลานมาเยี่ยมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ไม่เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าไม่เกิดความรู้สึกที่ว่าไม่เข้าใจกัน ตรงนี้เป็นการสร้าง ความรักในครอบครัว และก็สร้างสันติภาพในครอบครัว เมย์ก็อยากเห็นนะคะ สันติภาพในครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้น สันติภาพในสังคม สันติภาพของโลกของเราบนโลกใบนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ทราบทีมงานเอ่อหาเพลงได้ไหมคะ Heal the World นะ แล้วก็เมย์อยากจะบอกว่า เราอย่ารอให้เกิดสงครามแล้วเราต้องมารักษาโลกใบนี้เลยนะ เรารักษาแบบเสริมสร้างกันดีกว่า ฟังเพลงจะลงใจนะคะ มาฟังหมอเมย์นะคะ แบบแบ่งปันเรื่องของความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวรายการต่อไปด้วยนะ ภัยผู้หญิงนะ ของพี่ประภัยนะคะ ต้องติดตามต่อเลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสร้างสรรค์สังคมให้มีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ขอบคุณบทความนะคะ จากคุณพีรวัฒน์จวบสมัยนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมสันติภาพโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และเป็นนายกสโมสรโรตารี่ฟิโนมินอนภาค สามสามห้าศูนย์ ที่มาแบ่งปันข้อมูลเรื่องราวดีๆที่เมย์ได้นำเสนอในวันนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ฝากทิ้งท้ายด้วยบทเพลงสร้างสันติภาพให้กับโลกใบนี้ วันนี้เมย์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ